เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เพื่อนโอ้เยอะมากเลยเนี่ย กินเล่นๆอกไก่ไม่ค่อยมีคนกิน ยายจะมาทำไก่หยอง ต้มสักสามสิบนาที แล้วก็เอาให้มันเย็น เอาไว้ให้มันเย็นแล้วค่อยมา ฉีกกันนะคะ ไก่ฉีกหรือไก่หยองหรือไก่อะไรก็ว่ากันไป <laughs> หนังยายเอาไว้นะคะ นี่ ยายเอามาฉีกนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปกับเกลือ แล้วก็น้ำมัน นะ ทีนี้ก็เปิดไฟ ทอดไปเรื่อยๆจน จนเกรียมจนแห้งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ชั่งนะคะ น้ำตาลเกลือแล้วแต่ ไม่ทำหวานมากหรอกเนาะ เพราะว่า แฟนยายไม่ชอบ ใส่น้ำมันใส่หนังไปด้วย เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนแล้วค่อยใส่หอมก็ได้แล้วแหละ ง่ายๆ ดูตาม YouTube เอา ตอนมันเดือดก็คอยคนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมารอดูกัน มารอดูกันนะคะ เดือดแล้วก็ใส่หอมไปเลยจ้า ใส่เยอะๆไปเลย ทำง่ายๆ เป็นของกินเล่น เป็นของกินเล่นนะเนี่ย <laughs> อกไก่ อกไก่แค่สองอกได้นี่ ตัวหนึ่ง ได้เต็มกระทะเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เพื่อนโอ้เยอะมากเลยเนี่ย กินเล่นๆอร่อย